สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ บรรยากาศมื้อแลง พาลูกมาเล่นอยู่ในสวนคือเก่านะครับ บรรยากาศช่วงแลงๆแบบนี้ แดดอ่อนๆนะครับ ก็สิพาลูกมาเล่นอยู่สวน มื้อใดบ่ได้ไปทำงานนะครับ ก็อยู่ในสวนเบิดมื้อเลยครับ เพราะว่ามันอยู่บ้านมันฮ้อนมันอ้าว พี่น้องหลายคนสงสัยว่าผมเฮ็ดงานอิหยัง ผมก็ทำงานเป็นอาชีพอิสระนะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ที่ว่าถ่ายควายให้นะ ผู้ใดอยากขายควายเพิ่นเอิ้นผมไปรีวิวให้ แล้วก็เฮ็ดช่องเกี่ยวกับสวนนี่นะครับ ที่ว่าลงคลิปอยู่ในสวนนะ ผู้ใดที่ว่ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับ ช่องน้อยๆ ซึ่งรายได้จากช่องอยู่สวนนี่ก็บ่มีครับ บ่ทันได้มีรายได้เลยนะครับ รายได้หลักก็อยู่ในช่องบ้านณัชชาพาเที่ยวนะครับ ที่ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับควาย คันบ่มีงานก็บ่มีรายได้เลยนะ บ่มีรายได้เข้านะครับ เมื่อใดบ่ได้ออกไปทำงาน เพราะว่าเป็นอาชีพอิสระ การเฮ็ดสวนผสมผสานของผมเนี่ย จุดประสงค์เป้าหมายของผมก็คือเฮ็ดเป็นหลุมหลบภัยนะครับ เอาไว้ปลูกนะครับ ผลไม้นะครับ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา บ่ได้ว่าสิสร้างรายได้จากตรงนี้ เอาไว้พอกินในครอบครัว พอใช้ในครอบครัวก็พอ ส่วนเฮาก็หาเงินจากข้างนอกนะครับ งานประจำ หาเงินจากข้างนอก หารายได้จากข้างนอกนะครับ ค่อยเอารายได้ตรงนั้นนะครับ มาแบ่งนะครับ เข้ามาใส่ในสวนตรงนี้ เพราะว่าการเฮ็ดสวนเนี่ยมันลงทุนหลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นการขุดบ่อ ขุดสระ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ บ่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลา พันธุ์ต้นไม้ ทุกอย่างนะครับ ใช้งบ ใช้เงินทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะครับ หาเงินนะครับ ให้เก่งๆนะครับ ค่อยสิมาเฮ็ดสวนได้ นี่ครับ บรรยากาศในมื้อแลง ค่ำยามใดก็พาลูกมาเล่นนะครับ อยู่ในสวนทุกมื้อ พอได้มีแรงนะครับ เติมพลังใจนะครับ บ่ให้มันเครียดนะครับ อยู่ในสวน เข้ามาสวนแล้วบ่เครียดนะครับ ลูกก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์ บ่ได้เบิ่งทีวีนะครับ ก็เป็นผลดีนะครับ ที่ว่าเป็นผลดีต่อลูกนะครับ ลูกก็มาเล่น ทำกิจกรรมอยู่ในสวน มาเล่นดินทราย มาเล่นกับเป็ดกับไก่นะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ คันเข้ามาในสวนแล้ว นอกจากสิบ่เครียดแล้วก็เป็นผลดีต่อลูกพร้อมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับ กับพี่น้อง FC นะครับ แบตก็สิเบิดแล้วก็เลยแบบว่าสิเว้าหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวก็สิเว้าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ ว่าเหตุผลที่ผมมาเฮ็ดสวนนะครับ ผมร่ำรวยมาบ่ ผมมีเงินหลายบ่ คือมาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ได้ ใช้ชีวิตแบบนี้ได้นะครับ เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมบ่แม่นคนร่ำรวยมาแต่ไสนะครับ ผมก็เป็นคนธรรมดาที่บ่มีไฮ่มีนา บ่มีที่นะครับ บ่มีสวน แต่ว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เก็บนะครับ เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ ชีวิตพลิกผันนะครับ เพราะว่าโควิดเป็นเหตุนะครับ ก็เลยกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดสวนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้กันฟังนะครับ ว่าเหตุผลหลักๆนะครับ แล้วก็ ข้อคิดดีๆนะครับ ที่สิแบ่งปันให้พี่น้อง ในสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม เดินตายให้บ้านสวนณัชชานาเทียด้วยนะคะ เทวชนฐานชาแนล